อ้าวพี่ จะวาง birthday ทำไมเล่าก็เอาสีขาวไปเลย
เอาวางมันเบาๆหน่อยได้ไหมลูก
วาง จะกินเค้กนะ กินเค้กก่อนเลยให้กินกินกินเอาหาเจอแล้วเหรอ รอก่อนสิเอาสีไว้ก่อน เฮ้ย เอาสีไว้ก่อนสิ เฮ้ยรอก่อนสิ ขอตั้งหน่อย เอา ค่อยให้ทำเนี่ยฮะ ทำ โอ้ย พี่ชายพี่ชายเอาคนนี้รอก่อนสิ คนนี้ไม่นี่คนนี้นิ่งเลยอ่ะเอ้า ขอหา